ใครกำลังมองหาร้านเติมเกม eFootball นะครับหรือว่าเกมอื่นๆอีกมากมายถูกกว่าเติมเองแน่นอนปลอดภัยต้อง CookieLand Shop นะครับโนหนึ่งเรื่องเติมเกมไวจดบริษัทถูกต้องตามกฎหมายนะครับเติมง่ายๆที่เพจร้านหรือไลน์ลิงก์อยู่ใต้คลิปเติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop สวัสดีครับทุกคนครับมาในคลิปนี้นะครับทุกคนก็กลับมาอยู่กับผมอีกเหมือนเดิมครับสำหรับใน EP นี้หรือว่าในคลิปนี้นั่นเองนะครับผมจะทำการรีวิวนะครับสำหรับ Full Team Manchester United นะครับในแพ็ค900 ทองเท่านั้นนะครับที่ผมจัดไปเมื่อเช้านะครับที่ผมลงคลิปให้ดูนะครับผมก็อัพแบบ auto ไปเกือบหลายคนนะแล้วก็มีบางคนที่ผมปรับนะครับอย่างเช่น มาทิอุสคุณย่าแบบนี้เอมิโมนะครับบูโน่นะครับที่ผมปรับนะตอนนั้นก็จะเป็น auto อยู่นะครับทุกคนผมก็จะมาในระบบหลัง3นะครับ3 1 3 3 กับ long ball counter นะครับโค้ชคาเปียโรนั่นเองนะครับสำหรับลายเส้นแผนที่ผมจัดนะ เอามา full team ให้ทุกคนได้รับชมนะเพราะว่าสำหรับในทีมนี้นะครับทุกคนเขากำหนดต้อง เน้นหลัง3นะเพราะว่ามีเซนเตอร์ค่อนข้างเยอะนะฮะเซนเตอร์3คนแบบนี้นะครับจะมี วิงแบ็กด้วยนะ2คนแล้วก็กองกลาง2คนนะแล้วก็จะมีหน้านะฮะอีก 2-3 คนเลยนะครับผมจะปรับเป็น SS ก็แล้วกันแล้วก็ CF 1 SS 2 แบบนี้กองกลางนะครับผมว่าโบโน่นะครับร่างนี้ดีเลยนะส่วนตัวผมนะครับเพราะว่าเขาเป็นสไตล์ box to box แล้วก็ skill นะครับไม่ต้องเพิ่มเลยนะนี่ฮะมี double touch marker turn นะครับ long range curler long range shooting มี first time shot one touch pass through passing outside curler นะฮะโอ้ถือว่าครบนะครับกับตันซี่นะฮะ ครบเลยนะสำหรับบูโน่นะครับสำหรับในร่างนี้ box to box ยืนคู่กับพี่ใหญ่ เกษมคาซิมิโร่นั่นเองนะครับนะตึงๆแบบนี้จะรีวิวให้ทุกคนได้รับชมนะครับสำหรับแท็กติก individual coach ที่ผมปรับนะครับผมจะปรับทั้งหมดเลยนะพี่เกษมนะครับจะปรับให้ยืนเกมรับด้วย นะฮะเอามาช่วยในกองหลังนะครับ เซนเตอร์3คนแบบนี้แล้วก็โยโร่นะครับจะไม่ให้ขึ้นนะ บางทีก็จะขึ้นนะก็เลยปรับไว้ก็แล้วกันนะครับส่วน defense 1นะครับเชดโก้ผมจะปรับนะครับรีบไลน์ไว้นะสำหรับเชดโก้นะฮะนี่ครับจะลงมาต่ำหน่อยนะครับแล้วก็ค่อยๆวิ่งขึ้นไปแบบนี้นะ เวลาเล่น เกมรับนะฮะเชดโก้ก็จะมายืนเป็นกองกลางอีกหนึ่งคนนะครับก็จะเป็นกลาง3คนแบบนี้นะฮะเพื่อจะได้แพ็กกลางแน่นนะครับแล้วก็ defense 2นะครับจะปรับเอมิโมนะครับ counter target นะเพราะว่าเขาเป็นสไตล์ hole player ด้วยนะครับจะวิ่งสอดขึ้นดีกว่า แน่นอนนะฮะนี่นะเวลาเล่นนะครับเชโก้ก็จะลงมาต่ำแบบนี้เป็นกองกลาง3คนนะ ก็จะเหมือน feel นะครับกองหน้า2แบบนี้นะครับเวลาซ้อนกับเชโก้ก็จะค่อยขึ้นไปแล้วก็เอมิโมนะครับ จะพุ่งขึ้นหน้าแบบนี้รอสวนกลับเร็วนั่นเองนะครับมา ผมจะพาไปสุ่ม rank กันนะ ว่าจะโหดแค่ไหนสำหรับแพ็คแมนยู900 แบบนี้ ฟอร์มดีๆ แบบนี้ต้องจัดครับไป มาครับเรามาสุ่ม rank กันครับกับ rank ดิวิชั่น1ตอนนี้เรตติ้งอยู่ที่ 1818 นั่นเองนะครับมาเจอกับเน็ต4ขีดครับ rank ดีไหนปึ้งมาครับดิวิชั่น1เหมือนกันนะครับ โอ้ rank เขาดีกว่าของเรานะครับ สักนิดหนึ่งนะฮะ แล้วก็เช็คความพร้อมความฟิตนักเตะของเรากันก่อนเหมือนเดิมนะครับมาทายเดลิกครับไม่ฟิตนะครับขอเอาริโอฟอรินานลงมาก็แล้วกันนะครับเพราะว่าริโอฟิตเต็มถังเลยนะแล้วก็ปรับแท็กติกด้วยนะครับเอามาโขกเป็นคนที่1ก็แล้วกันแทนเชสโก้นะเพราะว่าค่าพลังนะครับเวลาเตะมุมลูกโขกนะครับ91เลยนะฮะก็ถือว่าจะไม่เอาทีมฝ่ายตรงข้ามครับ My Style with Counter โค้ชอลองโซนะครับ epic ตำนานทั้งทีมตึงๆแบบนี้ครับ โอ้โหของเรามีตำนาน1คนนะครับริโอเฟอร์นันด์นะครับนอกนั้นเป็นการ์ด standard พอเข้าไปครับเป็นการ์ดไฮไลท์ทั้งหมดนะฮะโอ้โหไฮไลท์แบบมี booster นะครับเพราะว่ายังไม่ใส่ booster ทั้งเม็ดเลยนะแล้วก็ full team แมนยูหลัง3แบบนี้ครับทุกคนมาดูกันว่าเรา จะรอดหรือเปล่านะครับใครหลายคนอาจจะ คิดกังวลอยู่นะเก็บตังมาใกล้ครบ900แบบนี้นะครับควรจัดหรือเปล่านะครับน่าเล่นไหม ผมบอกได้เลยนะครับใครที่เป็นแฟนแมนยูนะครับบอกเลยนะครับคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะครับได้ทั้งหมด11คนแบบนี้นะครับมีค่าพลัง top ทะลุ100หลายคนมากๆนะ101แบบนี้ก็มีนะฮะก็ถือว่า คุ้มแน่นอนนะครับโดยเฉพาะ ID ใหม่แบบนี้นะค่อนข้างจะแนะนำเลยนะครับเพราะว่าจะมีไฮไลท์เอามาเล่นนะครับค่อยๆปั้นทีมไป แบบนี้นะครับจะแจ่มมากๆนะฮะมา ใครที่เข้ามาแล้วครับก็คนละ1ไลค์หน่อยนะเพื่อเป็นกำลังใจให้หน่อยครับเชโก้พลิกจะยิงครับเจอโรเมโตคาร์ลอสครับดักเอาไว้ได้ ผมก็เล่นไปประมาณ 16-17 เกมดูเลยนะสำหรับ rank ดิวิชั่นตึงๆแบบนี้นะครับก็มีขึ้นมีลงนะ ก็มีแพ้มีชนะมีเสมอนะครับปะปนกันไปโดยรวมนะฮะก็ถือว่าดีนะครับ ส่วนตัวผมนะมา ต้องมาดูในเกมกันแบบนี้นะครับ ใช่ไหมครับมาชิวคุณย่าเอมิโมครับเอมิโมแทงมาเชดโกวิ่งแซงครับดูครับวิ่งแซงแบบนี้แล้วก็ซัดเข้าไปโอ้โหตรงเป็นตรงครับจังหวะนี้ ดูครับ แซงนิสต้านะครับแซงตำนานนะครับนี่ครับเชดโก้ครับ speed 90 เท่านั้นนะฮะ โอ้โหเปิดก่อนครับ 1-0 จากเชดโก้เอมิโม1 assist ครับ นาทีที่19ครับมาแล้วฮะ 1-0 นะฮะมา โอเชียครับ ยอนครับจ่ายมาที่เมสซี่เมสซี่โยกโยกหนีมาได้ แล้วก็ ลีโอครับยังมาดักเอาไว้ได้ครับ มาเจอกุนยาเชดโกแทงคืนมาที่เอมิโมครับแล้วก็เอียงปั่นเรียบร้อยครับ2-0ครับนี่หนีมารินี่มาได้นะครับแล้วก็โยกโยกหนีแบบนี้ครับโห 2-0 ครับ เอมิโมนะครับ1 assist 1ประตูเชดโก้1 assist 1ประตูครับโอ้โหอย่างแจ่มครับ เพิ่ง24นาทีเท่านั้นนะครับ เจอ full ตำนาน epic ทั้งทีมนะครับ ของเราครับไฮไลท์แมนยูนะครับยกเว้นริโอเฟอร์ดินานด์นะจะมีตำนานแค่คนเดียว เชดโก้ครับจ่ายทะลุทะลุมาแบบนี้มาที่อุดคุณยายุบยิงงูโหติดเซฟครับ ยังเซฟได้แล้วก็จังหวะนี้ ฉกออกมาได้ครับ โหแทงสวยจริงๆครับ บูโน่ เชดโกมาที่บูโน่ดับบรรทัดแล้วก็ซัดจังหวะหนีบินปัดออกไปได้ครับ สำหรับผู้รักษาประตูเกือบหายมา เอมิโมครับจะเปิดด้วยซ้ายเข้าไปเตะมุม corner ครับ เปิด corner เข้ามาครับขึ้นโขกครับเรียบร้อยไปเลยครับ 3-0 แบบนี้ครับ เป็นลิโอเฟอร์ดินานด์นะครับนาทีที่34นะครับ โอ้ตัวลงมาแทนเดลิกนะฮะ นี่ครับ 3-0 ครับ โอ้โหครึ่งแรกนะครับยังไม่หมดนะครับ ดู ยกมาอีกแล้วครับมาที่คุณย่าพักเอาลงได้แล้วก็ยังไงโยกดับบรรทัดซัดอีกหนึ่งจังหวะ ยังติดบล็อกจังหวะ2ครับ โอ้โหกด epic หรือว่าตำนานทั้งทีมเหมือนกันนะครับเดียโก้ดาโลครับขึ้นมาที่คุณย่า บูโน่ยกมาที่ คุณย่าครับคุณย่าเปิดมาเชดโก้ โขกไม่ถึงครับ ตุรามออกบอลยาวๆมา เชดโก้ครับเก็บเอาไว้ได้ เชดโก้บูโน่ ดับบรรทัดจ่ายมาที่อามัดเดียโลฮะ เชดโก้ ไม่ถึงเอ็มมิโมครับทดเวลา2นาทีครับสำหรับครึ่งแรก แล้วก็เรียบร้อยเลยนะครับหมดครึ่งแรกไปเราก็ออกนำไปก่อนนะครับ3-0เลยนะครับการครองบอลของเรา 57% โอกาสจบ 6 ครั้งนะครับได้มา3ประตูแบบนี้นะครับสำหรับครึ่งแรกนะครับกับการรีวิวนะครับ full team แมนยูแพ็ค900นะครับลุย rank Division 1ตึงๆแบบนี้คุณย่าหลุดไหมจังหวะนี้ จะสัดเลยครับ เจอเนต้านะฮะ ยันเอาไว้ได้ แล้วก็แทงมาจังหวะนี้โอ้โหเปเล่หลุดจิ้มมายิงจอร์ดเบสครับ เบาเกินไป โบโน่ครับออกบอลยาวๆมา เบเกน จอร์ดเบสยกจังหวะนี่ครับได้โขกครับ เข้ามือละเม่นนะครับรับสบายเลยจังหวะนี้ คว้างบอลจะออกมาที่เดียโกดาโลครับ ดาโล จ่ายไม่ดีครับให้กับมากิเลเล่ทั้งนั้น เมสซี่เบเกน จอร์ดเบสจ่ายมาที่เปเล่ยิงจังหวะนี้เรียบร้อยเลยครับตีไข่แตกมาแล้วครับสำหรับ เปเล่นะครับนาทีที่59นะครับ1-3มาแล้วครับ เกมรับของเราก็ต้องระวังให้ดีเหมือนกันนะ เวลาเล่นเกมรับนะครับแนะนำให้เป็นพวกกองกลางนะครับหรือว่าวินแบ็กนะ ให้มาเข้าบอลนั่นเองนะครับถ้าเราเอาเซนเตอร์นะครับไปวิ่งเข้าบอลบอกเลยนะฮะหลุดทั้งแผงนะครับแล้วก็มีโอกาสเสียประตูค่อนข้างสูงมากๆซิโก้ครับ เกือบหายเหมือนกัน มากิเลเล่ครับพลิก ไม่ดีครับโยโรตักเอาไว้ละ เอมิโมครับแทงมาเชโก้หลุดไหม เชโก้ครับจังหวะนี้ เริ่มช่วงท้ายเกมแบบนี้นะครับนาทีที่70ขึ้นนะครับ stamina หมดนะ สำหรับเชโก้ฮะ ควรเปลี่ยนออกมากๆนะฮะ อามัดครับมาที่ เอมิโมโยโรครับบูโน่ แฮร์รี่แม็กไว คุณย่าโยกหนีมาได้จ่ายมาที่เดียโก้ดาโล โอ้โหดาโลน้องหลักจ่าย2จังหวะ เสีย2จังหวะเลยนะครับ จอร์ดเบสกระชากยาวๆขึ้นมานี่ครับเจอแม็กไวนะครับจิ้มเอาไว้ได้ เอมิโมแทงมาดูเชดกู stamina หมดนะครับ หลอดดำเลยนะฮะทุกคน ควรเปลี่ยนออกมากๆนะครับนาทีที่80แล้วแบบนี้ยังไงจอร์ดเบสอีก ดูละเม่นครับ โอ้โหบินปัดเอาไว้ได้นี่ฮะยังไม่ผ่านละเม่นนะครับ ของแท้ว่ะครับโอ้โห ยังไม่เสียประตูที่2ครับ ผมว่าเรตติ้งดีแน่นอนนะสำหรับละเม่น เอมิโมครับมาจิวคุณย่า คุณย่าครับจ่ายไม่ดี ในเกมนี้ครับคุณย่ายังไม่ได้ประตูเลยนะ จอร์เบส เจอแม็กบายครับ เข้าบอลจังหวะนี้ครับเสียฟาวไป เสียฟรีคิกเลยครับสำหรับคาร์ลอส ยิงเองไหม ช่วงในท้ายเกมแบบนี้แล้วก็วิ่งมาซัดเอง ยังปัดเอาไว้ได้ครับสำหรับลาเม่นนะครับ ยังไม่ผ่านนะครับ คาร์ลอสครับ เปิด corner ต่อเนื่องครับ เปิดมาจังหวะนี่ครับขึ้นกูครับโอ้โหน่าจะชนเสามาจังหวะนี้มาสวนกลับ เดียโก้ดาโลครับ จ่ายไม่แม่นครับ ดาโลครับ อามัด เอมิโมโยกโยกหนีมาสวยแล้วก็จ่ายมาทวิตให้กับคุณย่าหลุดแบบนี้เอียงอิงหัวเบาเกินไปครับยังไม่ผ่านมือผู้รักษาประตูเหมือนกันนะครับ คุณย่าก็ยังไม่ได้ครับนะ บูโน่ครับมา เปิดมุมแม่นๆหน่อยครับเปิดมาจังหวะนี้แม็กควายขึ้นคุกเรียบร้อยครับโอ้โหนี่ฮะ โกลายแสดงแล้วครับโอ้โหโขกจังหวะนี้ครับ4-1ไปเลยครับแม็กควายนะครับลีโอฟอรินานนะครับ เชดโก้นะครับแล้วก็เอมิโมนะครับคนละ1ประตูนะครับ4-1แบบในการคอมของเรานั้นครับ 53% โอกาสจบ8 ครั้งเลยนะได้มา4ประตูนั่นเองนะครับเดมิโมนะครับเรตติ้ง 7.5 ลาเมนนะครับ 7.0 ลีโอ 7.0 นะครับแม็กไว 7.0 เหมือนกันนะครับโอ้โหถือว่ามีแต่ ฟอร์มดีๆทั้งนั้นนะครับทั้งเกมทั้งชีวิตจริงแบบนี้นะครับเพิ่มมา15แต้มนะครับหรือว่า15 point นะครับ เป็น 1,833 นั่นเองนะครับ win rate อยู่ที่52นะครับก็ถือว่าโหดเกินคาดแน่นอนนะครับตบตำนานทั้งทีมก็จัดมาแล้วนะครับทุกคนใครที่ยังคิดอยู่ครับไม่ต้องคิดเลยนะ ไปจัดได้เลยนะครับถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคานะครับเชดโก้ครับลง16ยิง8นะโอ้ถือว่าตึงนะครับยิงเท่ากันกับเอมิโมเลยนะครับทุกคนใครที่เอามาเล่นแล้วนะครับ เป็นยังไงกันบ้างเข้ามือหรือเปล่ามาเมนมาแชร์กันได้เลยนะครับทุกคนนะในคลิปนี้นะครับผิดพลาดประการไหนต้องขออภัยทุกคนด้วยนะครับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์รวมทั้งกด Subscribe ให้หน่อยคลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับ